หลังจากเสร็จการเสร็จงานแล้วบุญประเพณีบุญบั้งไฟ ก็ทำการล้างไม้ล้าง เพื่อที่จะเก็บไว้ถ้าใช้ในปีหน้า ปีนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จของทีมงานค่าย ส. เป็นบั้งไฟที่บ่ได้เฮ็ดเอง เพราะว่าสั่งบั้งไฟลำตัวของเขาเจ้ามาจากนครดงมัน ทั้งหมดห้าบั้ง จากนครดงมันห้าบั้ง แล้วก็สั่งอีกใกล้เคียงนี่อีกสองบั้ง อยู่ใกล้ๆ บ้านนี่ ก็ถือว่าผ่านหมด พลาดบั้งหนึ่ง มันเป็นบั้งไฟเพิ่นมาซอยบั้งหนึ่ง ก็เลยล้างบ่ถืก บั้งไฟแฮงแหน่จักหน่อย เข้าคอแฮง ได้ 205 วิ ไม้ล้างทั้งหมดก็เบิ่งติล่ะพี่น้อง ย้อนหลังไปเมื่อประมาณ 10 ปีก่อนนี่ ถ้าเป็นบุญบั้งไฟนี่ เฮ็ดทีละ 2 โหล ตัวนี้ไม้ล้างยังเหลือส่ำนี้นะ <laughs> บ่ธรรมดาปานใดเด้ สมัยแต่กี้ก็เฮ็ดเอาเองนั่นล่ะ บั้งไฟก็ได้ บ่ได้เฮ็ดเป็นแต่กาบกล้วยเด้ เพราะว่ามันรอบรู้ผู้หนึ่งอยู่ในเรื่องของบั้งไฟ แล้วก็การล้างบั้งไฟนะ จากประสบการณ์ที่แลกมาด้วยไฟไหม้หัว นี่ <laughs> ไม้ล้างก็เป็นไม้ไผ่ธรรมดาเนี่ย เราเอา บ่ได้มีการลงการล้านคือเขา ก็มีตัวนี้แหละที่เก็บไว้เมื่อ 20 ปีก่อน แต่สมัยหาเฮ็ดใหม่ๆ มันเป็นไม้ดู่นะตัวนี้ มันเป็นไม้ดู่ เป็นแท่ง คอยถาก คอยตะไบถูเอา มีอยู่ประมาณสามสี่อันนี่ ก็เลยเก็บไว้เป็นที่รำลึก นี่มีสามอัน ตัวนี้เป็นไม้ดู่ เหล็กยอดส่วนมากก็จะเป็นไม้ไผ่ธรรมดา เหลือมอดกิน กองเอเล่เลยล่ะ บั้งไฟทั้งหมดอยู่นี่ที่เอามาล้างปีนี้กับเด็กน้อยอยู่นี่ก็ประมาณเจ็ดบั้ง เจ็ดบั้งพลาดบั้งหนึ่ง บั้งของ ส.สายสินบั้งแรกก็ได้ 298 บั้งของศิลป์พิทักษ์ก็ได้ 320 บั้งของคุ้มอรุณเบิกฟ้าก็ได้ 320 บั้งของเจ้าพ่อบอแปดก็ได้ 283 บั้งของช่างวินหนึ่งก็ได้ 285 บั้งของช่างวินสองก็ได้ 377 แล้วก็บั้งไฟที่สั่งมานำกันอีกบั้งหนึ่ง ในฐานะจูดในนามเขยโนนใหญ่ ก็ได้ 270 75 ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับ แฮปปี้นะ ลำตัวของนครดงมัน บอกกับพี่กับน้อง เพิ่นเอาบั้งละ 1,700 1,800 อยู่ที่การล้าง สำหรับบั้งไฟท่อสองนี่ เขาเจ้าเฮ็ดดีอยู่แล้ว ก็เป็นค่ายมาตรฐาน วัดกันที่ฝีมือการล้าง แล้วก็การเข้าใจในขี้มือขี้เกียจ การเข้าน้ำเข้าใน แฮปปี้ ปีนี้ ที่เว้านี่ก็คือบั้งไฟผ่านหลายๆ นี่บ่ได้เล่นบั้งไฟเด้พี่น้องนี่ จูดมักเล่น มักเล่น มักทดลอง มักศึกษา มักเรียนรู้ ก็บ่ได้เล่น บ่ได้ไล่บั้งไฟเด้ บ่ชอบการพนันนะ แต่ว่าเขาสิเล่นอยู่บ่จัก แต่ว่าเฮามีหน้าที่เฮ็ดให้ดีที่สุด เวลาเป็นบุญยามใดก็เลยต้องถ่ายทำวิดีโอเก็บภาพไว้เป็นที่รำลึก เพราะว่ากาลเวลามันผ่านไป เฮาจะบ่เหลือสิ่งภาพแห่งความประทับใจในการทำงานเหลือไว้ มันสิผ่านไปกับกาลเวลา เพราะฉะนั้นจะต้องถ่ายทำวิดีโอไว้ตลอดนะ ก็เลยบ่ค่อยได้ล้าง ถ้าบุญยามใดนี่ ถ้าล้างบั้งไฟ ถ้าลงไปล้างบั้งไฟเองก็จะบ่มีผู้ถ่ายทำให้ ถ้าถ่ายทำก็คือมันจะบ่ได้ล้างบั้งไฟ ปีนี้ได้ล้างบั้งไฟอยู่บั้งเดียว แขนๆ ก็คือบั้งของศิลป์พิทักษ์บั้งเดียว ที่ได้ 320 คู่มันก็เลยเอาไปจูดผักกะยา คู่มันไปจูดผักกะยา ก็ได้ 325 เป็นบั้งไฟคู่กันนะ เป็นบั้งคู่กัน ก็ได้ล้างเองสองบั้ง ปีหน้าฟ้าใหม่ ขอเชิญพี่น้อง ถ้าเอาบุญบั้งไฟก็มาเด้อพี่น้องเด้อ มาม่วนๆ นำกัน ปีนี้บั้งไฟบ่หลาย บั้งไฟ 23 บั้ง บั้งไฟ 23 บั้ง เพราะว่ามันถืกช่วงประเพณี บั้งไฟก็หลายบ้านหลายหม่องหลายบ่อน บ้านใกล้เคียงก็มีสามสี่บ้าน ก็เลยแยกย้ายกันไป บ้านไผบ้านมันนะ นะ เก็บเข้ากุเอาไว้ถ้าใช้ปีหน้า หรือบางทีมีงานประเพณีแถวนี้ พวกช่างมักคันไม้คันมือก็จะมายืมไม้ล้างอยู่นี่ล่ะไปใช้ <laughs> พ้อกันใหม่พี่น้องปีหน้า ปีนี้ทีรี่อย่างเดียว หวานเจี๊ยบ <laughs>